ลูกเนี่ยไม่ใช่สมบัติของเรา เขาก็คือตัวเขาเอง
อืมครับ
เขาไม่ใช่สมบัติของเรา เพราะฉะนั้นเราจะไม่บังคับให้เขาทำอะไรอย่างที่เราอยากให้เขาทำ เขาจะต้องเป็นคนรับผิดชอบชีวิตเขา การที่เขาตั้งใจเรียนหรือไม่ตั้งใจเรียน คนที่ได้รับผลก็คือเขาไม่ใช่เรา
ครับ อืม
คือลูกต้องเป็นคนรับผิดชอบชีวิตลูกเองนะ
ครับ อืม
ไม่ใช่แม่ ลูกไม่ขยันเรียน
ครับ
ลูกโง่
ครับ
ลูกได้เรียนไม่ดี ก็มีผลในการเรียนต่อของลูกเอง ซึ่งมีผลในการเลือกอาชีพ
อืม ครับ
เลือกอาชีพของลูกก็มีผลกับคนที่อยู่รอบๆลูก
อืม
ครอบครัวลูกในอนาคต มันมาจากตรงนี้หมดเลยแม่ว่ามันเป็นพื้นฐาน
ครับ อืม ครับ
ในการที่เขาจะใช้ชีวิตต่อไป ซึ่งแม่อยากจะเน้นอันนี้เพราะว่าเขาไม่สามารถมีเราคอยบอกไปทุกอย่างได้ ในอนาคตเขาก็ต้องใช้ชีวิตด้วยตัวของเขาเอง คนเราเนี่ยมันต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองนะ ไม่ว่าจะเด็กจิ๋วจนกระทั่งแก่ง่อมอะไรก็ตาม
อืมๆ
การที่แม่แก่แล้วแม่ก็ต้องยังรับผิดชอบชีวิตของแม่เอง
อืม ๆ อา ครับ
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ที่ลูกต้องมาดูแลแม่ เพราะลูกต้องรับผิดชอบชีวิตของลูกเอง
อืม อืมใช่
อืม ทีนี้แม่แก่แล้วคือแม่จะรับผิดชอบก็คือก่อนที่แม่จะแก่
ครับ
แม่ก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่
เออให้แก่อย่างมีคุณภาพ ให้ไม่เป็นภาระคนอื่นเพราะทุกคนต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง
อา ครับ อา ครับ
ทุกคนไม่ไม่สามารถที่จะไปพึ่งใครได้ แม้แต่ตัวลูกเองก็จะมาหวังพึ่งแม่ไม่ได้
อืมๆ
ลูกก็ต้องต้องดูแลตัวเองเหมือนกัน
อืม ๆ ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ